เลยทีนี้ยาวเลยเพื่อน คูณสิบเจ็ดแล้วทีนี้ยาวเลยมาอีกหกพัน ยาวเลยอีกสี่พันห้า ยังไงเพื่อน สี่พันแปดสิบบาทนะ รวมทั้งหมดสามหมื่นห้าเพื่อนหืม ขนลุกเลยครับโอเค เอาเอาเอา ได้อยู่นะเพื่อนนะ มาอีกพันสี่ รู้เรื่อง ห้าหมื่นสองร้อยครับ
คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่าสองขวบควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับเรามาอยู่ที่จูราสสิกของค่าย pg เหมือนเดิมนะจาก จี จี เจ็ดแปดเก้า นะเพื่อนนะมา มาวันนี้รีบหน่อยนะเพื่อนนะ นี่อาจจะแรรีบรีบหน่อยนะเพื่อนนะ เฮ้ย ยังไงแล้วยังไง ดูทรงก่อนนะเดี๋ยวดูทรงก่อนนะเพื่อนนะ ทรงอย่างนี้เราไปยังไงดีนะ ต้องให้เขา ไหลหน่อยนะเพื่อนนะ แต่ละเพาแต่ละเพาต้องให้เขาไหลหน่อยนะ อือหือ ผมมีเวลาไม่เยอะนะเพื่อนนะวันนี้นะ ผมจะรีบหวดให้เพื่อนดูนะ เบ็ดร้อยก่อน ยังไม่ไหลนะเพื่อนยังซื้อไม่ได้นะ ซื้อไปก็เงียบนะเพื่อนนะ โอ้โห วายมายังไม่แตกเลยนะเพื่อนนะซื้อไปก็เงียบนะเพื่อนนะอย่างนี้ เดี๋ยวขอกลับไปเบ็ดสามสิบก่อนนะเพื่อนนะ มา ไหลไหมไม่ไหลนะเพื่อนนะ โอ้โห รอเขาไหลหน่อยนะเพื่อนรอเขาไหลหน่อยนึงแล้วเราจะซื้อเลยนะ ขอจังหวะให้เขาไหลหน่อยนะ สวย ไม่ไหลนะเพื่อนหมดเกือบหมดทุกเผานะเมื่อกี้นะสี่เผา ก็ยังไม่ไหลนะ ไหลแล้วเพื่อนไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้วเพื่อน จังหวะนี้ไหลไปที่คูณสี่นะเพื่อนนะ ซื้อที่ เบ็ดตันตันที่เบ็ดร้อยนะเพื่อนซื้อที่เบ็ดร้อยนะ เข้ามาเลยโอ้โหได้แค่สี่นะ มา มา เรามาดูกันนะเพื่อนว่าจะไปได้ถึงแค่ไหนนะ โอ้โห เงียบ เงียบไหมเพื่อนแบบนี้ ไหลหน่อยลูก เออ ไหลหน่อยลูก เออ free spin เข้ามา free spin เข้ามา ไหลหน่อยลูก อย่านิ่งอย่างนี้อย่านิ่งอย่างนี้สิลูก เออ มาเพื่อนมาเพื่อน ไหลหน่อยลูกไหลหน่อยลูก ไม่ต้องเยอะหรอกแต่ขอไหลหน่อยลูก โอ้โห เราไม่ได้อะไรเลยเนี่ยเพื่อน โอ้โหนี่เราไม่ได้อะไรเลยนะครับเนี่ย แย่แล้วเพื่อนอย่างนี้แย่นะเพื่อนนะ เออมาหน่อยมาหน่อย โอ้โหเพิ่งจะมาไหลนะเพื่อนมันเพิ่งจะมาไหลนะ ได้คืนมาครึ่งหนึ่งนะเพื่อนซื้อไปห้าพันนะ เดี๋ยวผมจะซื้อต่อเอ้า แล้วจังหวะนี้ได้หมุนฟรีอีกสองรอบนะเพื่อนนะ ยังไง หมุนสุดท้าย เออมา ยืดหน่อยยืดหน่อยเออยืดหน่อยเพื่อน โอ้โหได้มาอีกสามร้อยนะเพื่อนนะ สามพันหกเราขาดทุนไปพันห้าเองนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราซื้อต่อเลยนะเดี๋ยวเราซื้อต่อเลยนะ เดี๋ยวเราซื้อต่อเลยนะ จังหวะนี้ขอ เออและเพาที่หกยังไงเพาที่หกขออีกอันหนึ่งสวยเลยครับเพื่อน เข้าทั้งหมดห้าเพานะเพื่อนได้สิบสปินนะเพื่อนมา ขอให้ไหลนะไม่ไหลก็เนี่ยมีภูเขาไฟช่วยเราได้อยู่นะเพื่อนนะ ขอให้แตกทุกสปินนะแค่นั้นพอเลยนะเพื่อนไม่ต้องแตกจนไหลเยอะแยะขนาดนั้นนะ ขอแค่มันขอแค่มันแตกอะเพื่อน มันโอเคอยู่นะถ้ามันแตกอะแต่ตอนนี้มันไม่แตกเลยนะเพื่อนดูดิ เหลือเชื่อเลยนะ เมื่อกี้เราได้ภูเขาไฟเยอะมากเลยเพื่อน สปินทีหนึ่งภูเขาไฟทีหนึ่งนะ ถ้าไม่แตกก็ยังมีภูเขาไฟมาช่วยนะ แต่ตอนนี้ไม่ได้อะไรเลยนะเพื่อนนะ เอาอะไรได้สองภูเขาไฟมาช่วยนะเพื่อน รางวัลรวมเราเพิ่งได้ร้อยห้าสิบนะเพื่อน เพิ่งได้ร้อยห้าสิบนะเพื่อน เอาแล้วเข้ามาแล้วเพื่อน หมื่นสามครับเพื่อน เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วเพื่อน หมื่นสามเราได้คืนแล้วนะเพื่อนนะ มาครับเพื่อนเราได้คืนแล้วนะ หลังจากนี้เป็นกำไรของเรานะ สองเบ็ดนะ สองเบ็ด คือกำไรของเรานะเพื่อน มาครับ มาครับ อ้าวแล้วได้ free spin มาอีกหนึ่งอันนะเพื่อนนะ โอเค โอเค ชื้นหน่อย อย่างงี้ชื้นหน่อย เอาแล้วเข้าอีกครับเพื่อน ได้มาสี่พันเพื่อนมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ มาอีกหมื่นสี่เพื่อน หมื่นสี่แล้วเพื่อน ยาวเลย ทีนี้ยาวเลยเพื่อน คูณสิบเจ็ดแล้ว ทีนี้ยาวเลยมาอีกหกพัน ยาวเลยอีกสี่พันห้า ยังไงเพื่อน สี่พันแปดสิบบาทนะ รวมทั้งหมดสามหมื่นห้าเพื่อน หืม ขนลุกเลยครับ สามหมื่นห้าครับผม นึกว่าจะแงบแล้วนะเพื่อนนะ และได้ free spin เข้ามาอีกอันหนึ่งนะเพื่อนนะ นึกว่าจะแงบแล้วนะ อือหือ อือหือ ตอบกี้ขนลุกเลยนะ พอนะ พอนะ จบจากนี้เราพอนะเพื่อนนะ ต้องหยุดนะ ถือว่ายังดีนะ ยัง ยังได้คืนมานะเพื่อน เพราะตอนแรกไม่ไหลเลยนะ โอเค เอา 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 ก็ได้อยู่นะเพื่อนนะ มาอีกพันสี่ รู้เรื่อง ห้าหมื่นสองร้อยครับ ชื้นเลย โอ้โห นึกว่าจะแงบ เข้ามางี้ชื้นเลยนะเพื่อน มี มีอะไรให้ทำต่อนะเพื่อนนะ ยังมีทำคลิปให้เพื่อนดูได้ต่อนะอย่างนี้นะ ไปครับ ไปเพื่อน เข้าไปเล่นกันดูได้นะเพื่อนนะ จี จี เจ็ดแปดเก้า เนี่ย อย่าไปท้อมัน หวดให้รู้ อ้าว อ้าว แล้วจังหวะนี้ยังไง ยังไง scatter จะเข้าอีก จะ อือหือ โอเคเพื่อน วันนี้เอาแค่นี้พอนะเพื่อนนะ ไปลองเล่นกันดูครับ จูราสสิก จากค่าย pg นะเพื่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ